สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้านอสม ช่องที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารของสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทย เดือนนี้หักเงินเท่าไหร่ เงินสงเคราะห์เดือนนี้ได้รับกี่บาท ติดตามรับชมกันได้เลยครับ ข่าวสารประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการประชุมคณะกรรมการสมาคมเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาครับ สมาชิกรับรองเดือนตุลาคมอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบห้า คนครับ สมาชิกที่เสียชีวิตรอบรับรองตุลาคมอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย จำนวนเงินสงเคราะห์ที่จะหักจากสมาชิกในเดือนนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเก้าสิบสาม สตางค์ครับ จำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณรอบรับรองตุลาคมอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ครับ โดยยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อหนึ่งผู้เสียชีวิตเดือนตุลาคมอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สตางค์ จำนวนเงินสงเคราะห์ที่จะหักจากสมาชิกในเดือนนี้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเก้าสิบสาม สตางค์ครับ โดยสมาคมจะทำการหักเงินสงเคราะห์ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้ พี่ๆน้องๆทุกท่านอย่าลืมเหลือเงินไว้ในบัญชีให้สมาคมหักด้วยนะครับ ประเภทสมาชิกที่เสียชีวิตครับ ผู้เสียชีวิตรอบรับรองตุลาคมอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เป็นอสมอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย คู่สมรส สามร้อยสามสิบสี่ ราย และเจ้าหน้าที่จำนวน สอง รายครับ โดยสมาชิกทุกท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้เสียชีวิตได้ที่เว็บไซต์ของสมาคมครับ เรื่องต่อมาครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ สมาคมทดสอบระบบการให้บริการสมาชิกผ่าน ไลน์ Official สมาชิกสามารถตรวจสอบการเป็นสมาชิก ตรวจสอบผลการหักเงินได้ด้วยตนเอง โดยในช่วงนี้เปิดให้เฉพาะผู้ที่เป็นสมาชิกแล้วเท่านั้น สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code หรือกดค้นหาเพื่อนตามรายชื่อที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ เรื่องต่อมาครับ ผลการจ่ายเงินสงเคราะห์รอบรับรองกันยายนครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาครับ สมาคมจ่ายเงินไปแล้วที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท สิบสอง สตางค์ครับ สมาคมจะทำการจ่ายเงินยอดที่เหลือหลังจากจ่ายครั้งที่หนึ่งภายใน เก้าสิบ วันนี้ครับ เรื่องต่อมาครับ แผนการหักเงินประจำเดือนตุลาคม โดยสมาคมจะทำการหักเงินสงเคราะห์ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ชุดแรกครับ ชุดหักทุกคน เงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนตุลาคมอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด บาท เก้าสิบสาม สตางค์ หักจากสมาชิกทุกท่านครับ ต่อมาครับ ชุดหักเฉพาะสมาชิกใหม่ เงินค่าบำรุงสมาคมและค่าสมัครสมาชิก เดือนตุลาคม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท รายละเอียดดังนี้ครับ ต่อมาครับ ชุดหักย้อนหลังหมวดค่าบำรุง รายละเอียดดังนี้ครับ ชุดต่อมาครับ ชุดหักย้อนหลังสมาชิกที่ไม่สามารถหักเงินได้ติดต่อกันสองเดือน โดยสมาคมจะเรียกหักเงินย้อนหลังเฉพาะสมาชิกที่เรียกหักไปแล้วหักไม่ได้เท่านั้นครับ รายละเอียดดังนี้ครับ และชุดสุดท้ายประจำเดือนนี้ครับ ชุดหักย้อนหลังเงินสงเคราะห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสมาคมจะเรียกหักย้อนหลังเฉพาะสมาชิกที่สมาคมไม่สามารถหักเงินได้เท่านั้นครับ โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ นั่นก็คือข่าวสารทั้งหมดประจำเดือนนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เพื่อนบ้านอสมทำคลิปต่อไป ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และพบกันใหม่เดือนหน้าครับ